สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ สอง เบิดนี่ตัวจะขายให้แสนห้าบ่
โดย
อืม ห้านตัวใดตัวมีบอลโอนเงินห้านตัวนี้บ่ เดี๋ยวสิซื้อซอยน้องก่อนพี่น้องไอ้เนาะ นี่แหละหนูนี่ อ่า น้องชายเพิ่นคือว่าได้หนูมาขายบ่ โอ้ใส่กับเอาบ่หำ
เออใช้กับ
โอ้ได้จักโตของตัวน่ะ เมื่อแล
ประมาณเจ็ดโตเนี่ย
เอ้าคือคือคือต้องมัดอันนี้ใส่หำ ฮะ
อะไร
โตเท่าใดโตขายน่ะ
สามสิบ
โตสามสิบ หนูยังอันนี้หำ
ว่า
หนูวาย เฮ็ดนำกันบ่กับหมอนี่ อืมเอ้ามาพี่นะแม่สิถามแต่โอ้ยพ่อค้าลูกค้าได้ย่างปบเลย โอ้ตัวหนึ่งสามสิบพันบ่
ซอยนะเจ้าให้
มันมันบ่เมาวะหำ หนูหนูนี่มันบ่บ่เมาวะ
บ่
โอ้เราไปใส่กลับมาพี่น้องเอ้ย มาพี่ก่อนสองคนนะมาพี่มาพี่
อ้าวคือตึกนั่นเลยก่อน
โอ้ย
ย่านละวิวนะ
น่ะเลยใหม่กู้
ย่านนะ
ยานยัง
ย่านย่านกล่อง
ยานกล้อง
อายนะ
โอ้ย อันนี้ตัวหนึ่งสามสิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮักฮักฮักก็ได้นี่บ่หำฮักก็ได้นี่บ่
เออหาก็ได้
โดย ให้ได้
เออ เซ็ตบัดนี้พี่น้องเอ้ยถึงจังว่าบ่มีเงินสดซ้ำมีแต่เงินโอนนี่เฮ็ดได้นี่ มีบอลโอนบ่
บ่ อันนั้น
อ้าว ตายพี่น้องเอ้ยเนาะ หนูแล้วนี่ หนูยังแน่นี่มาแนะนำดู มาแนะนำไปดู มามาเบิดสองคนนะมา
วายนะ
มาเบิดสองคนนั่น หนูยังอันนี้มันมีหนูยังแน่นี่ครับ
นี่หนูพาน
หนูพาน
อืม
หนูพานบ่ หนูพานกับหนูยังแน่นี่
หนูวายหนูวาย
หนูวาย ใส่จับจับมาเบิ่งดูมันต่างกันบ่ได้หนูพานกับหนูวาย
ตา ตัวนี้ใหญ่แล้วตัวนี้น้อย
มันต่างแต่บอลใหญ่กับบอลน้อยนะบ่
โดย
ตัวนี้กินแซ่บอืม
ตัวใดแซ่บตัวใดแซ่บ เอาดีๆบักหลาเอาดีๆ
นี่ตัว หนูตัวนี้แซ่บ
ตัวตัวนี้ห้องหนูยังก่อน
หนูวายตัว
หนูวาย เออ หมดนี่เท่าใดนี่
ใช่อ่ะ แม่เนาะ
เอามานี่แม่สองคนนี่สิขายอยู่ป่ะนี่
ฉันฉันเจ็ดหมดเลย
แสนเจ็ด เบิดนี่แสนเจ็ดบ่
สองแสนก็ได้ ห้า
อันนี้นะ โอ้บ่เข้าใจจะเว้าย้ำมามามาสองคนนี่มา มาอยู่ใกล้กันนี่มา
ไปนะ
อธิบายให้เข้าใจดู อันนี้นะใส่กระลับเอาบ่มันบ่ได้เน่าบ่นี่นะ
บ่
บ่
หากระไดมาใหม่ๆ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นหากระไดมาใหม่ๆเด้อนี่ วิถีชีวิตของชาวบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ติเด้อเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำเพื่อน มาขายคู่มือบ่ครับ
โดย
เอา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 ไม่หนูจะหลุดแล้วนี่ เมื่อวานนี้ได้ขายจักโตครับเมื่อวานนี้
สองโต
สองโต เอามายืนพี่โอ้ยนี่นี่ไอซีซอน เวลาที่โตขายเครื่องเงินหรือว่าแขกคนมาน่ะ โตบ่ต้องอายเด้อ หลักๆนี่ไอซีซอนโต บ่ต้องอายเฮาเฮาขายเพิ่นถามมาในเฮาก็ตอบตามความเป็นจริงนั่นแหละ อัน อันนี้ฮะก็ได้เมื่อคืนนี่บ่บ่ได้เน่าบ่
โดย
บ่เน่าเนาะ
โดย
อืมไปสองคนนี่บ่ไปหานะ
สาม
เอาใช้ผู้นึงอยู่ไส
คนหนึ่งอยู่เฮือน
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน
อืม
โอ้แล้วถ้าโตอยู่บ้านได้นี่
บ้านละตึก
เออบ้านละตึบนี่
อืม
เอออยู่บ้านละตึบพี่น้องเอ้ย เจ้าขายโตเท่าใดเอาดีๆสองคนพวกเจ้าปรึกษากันมึงขายโตเท่าใดน่ะ
ตัวสามสิบ
มีความคิด
โตหนึ่งสามสิบพัน
นี่จุ่มนี่ห้าสิบ
อืม
ฮะ
เป็นจุ่มนี่ห้าสิบ หมดอันนี้
หมดนี่ห้าสิบ
เอา คือว่านั่นนะครับ จุ่มนี่นะห้าสิบมันมันเป็นหนูยังอันนี้นะ
หนูพาน
หนูพาน แม่นบ่มีมีบ่หนูวายอยู่นี่มีบ่หนูวาย
นี่นุ่งวาย
กับตัวนี้นะไว้
เมา เมาบ่เขาว่ากินหนูวายนี่เขาว่าเมาได้หำ
บ่บ่บ่มา
บ่เมา
บ่เมาบ่
เคยกินแล้ว
หนูหนูยังที่ว่าเขากินแล้วมันเมาอ่ะ
หนูตัวนี้นี่
เอา แล้วคันกินแล้วมันเมาแล้วมาขายยังบักล่ะ
บ่บ่เมาแล้ว
บ่เมาบ่
เออ เมื่อคืนนี้เคยกินแล้ว
เมื่อคืนนี่กินแล้ว
อืม
โอ้สิโตไปหาอยู่ผู้มันบ่
อืม
โดย
อืม หนาวบ่หนาวบ่
บ่นะ
เอาบ่เครื่องสิเอาให้
เอา
นาวนา
ฮะ
เอาเลย
นาวเอา
เจ้าให้
เจ้าก็ย่างๆนี่ติอ้ายอุ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนาะ
อ่ะเธอตั้งกล้องนะ
เออโอ้ยปบใต้ปบเหนืออยู่วัยรุ่นสองคนนี่พี่น้องเอ้ย
วัยรุ่นเด็กช่างนะ
<laughs> วัยรุ่นเอ็กช่างบ่นี่นะ ช่างช่างอันเฮ็ดช่างหานี่บ่
วัยรุ่นไกลเนาะ
คันคันขายเบิดนี่สิขายเท่าไหร่นี่คันสมมุติว่าโตโตขายเบิดนี่นะสองคนโตนะ
ใช่ ตายห่อละ
ขายหมดนี่แสนห้าก็ได้
ฮะ
สองแสน บ่นี่
โอ้ เอฟ ซี โดยโดยสบายดีโดย เท่าไหร่ก่อน
วันนี้สองแสนนะ
สองแสน
เออ
เออมันแซ่บอยู่บ่เนาะหนูนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
แซ่บได้คนกิน
แซ่บแล้วนี่แซ่บแซ่บสุด
คนชื่อลายนะ
ฮะ
คนชื่อลายนะ
คนซื้อหลายนี่ใช้ยังบ่ทันเห็นคนเขาเมื่อ
เขามืออะไร
อืม
<laughs> เขาเมื่อแล้ว
เออหมู่บ้านนี้เข้าไปบ้านใคร
เออเขาไปซื้ออยู่บ้านเจ้าบ่
แล้วก็ โดย
อืมพี่น้องเอ้ยหนู หนูมันก็ยังบ่ทันใหญ่มันใหญ่สุดซ้ำนี่บ่หำหนูนี่
โดย
ซ้ำนี่เนาะ อืม อะไรพี่น้องเอ้ยโอ้หนู เฮ็ดได้เด้นี่ เฮ็ดจังไดเด้กับหนูนี่ อันนี้หนูพันธุ์บ่ฮ้องนะ
โดยโดยผัก
กินกินแล้วมันวิ่นหัวบ่หำ
บ่
บ่
บ่วิ่นบ่
โดย
อืม แล้วรุดได้เท่าไหร่ก็
แสนแปด
เอา <laughs> ว่างานสองแสนรุดมาแสนแปดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวสามสิบพันบ่ตัวขายนี่นะ
โดย
โดย
ตัวสามสิบพันอันนี้อันนี้เขาเขาน่าจะห้องว่าหนูทองขาวพี่น้องเนาะ
เอาข้าวเมื่อกี้นี่แหละตัวสามสิบเนาะ
หนูทองขาวพี่น้องเอ้ยตัวนี้
แม่แม่มันตอมแม่ไม่ไปใคร
ยังใหม่ๆ เดี๋ยวไปรีเบิ่งก่อนเนาะ โอ้แต่อีตนแขนตะลนตะเลนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะนี่ เอามันคือมีเลือดทำตัวยิ่งเอาบ่
บ่
อย่าว่านิ่งยิ่งเอา Billy จักจักสิซื้อไปเฮ็ดแนวใดกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องอยู่รถให้น้องก่อน ไอ้เดี๋ยวนี้ไอ้มีส่งยีนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจักโตเดี๋ยวนี้นี่เลยพี่น้องเอ้ยมามาพี่มามาบ่อนขายหนูเจ้าพี่มา Billy บ่มีเงินสดพี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดแนวใดเดี๋ยวนี้ อยากซื้อซอยน้องอยู่แต่ว่าบ่มีเงินสดเนาะเขาเจ้าก็ไปหา ไปหาเบิดคืนสดแจ้งบ่ฮะมื้อนี้ครับ
โดย
โอ้ จักโตแล้วทั้งหมดเนี่ยบักละ ผู้บ่าวขายเครื่องก็ปบไปปบมาอยู่
จักนะก็บ่
เอานับเบิ่งติแหละ โอ้ยชุดโตขายเครื่องไว้ได้ว่าบังหำเอ้ย
อ่านี่
สิบเอ็ดหมดหนึ่ง
สิบเอ็ดโต อืม เอานี่อาสิเอาเครื่องให้นี่โตโตลอง ลองลองเลือกเบิ่งก่อนว่ามันพอดีบ่คันพอดีแล้วเอาคันมันบ่พอดีแล้วบ่เอาเนาะ เออหมอนี่บ่มีส่งขายาวบ่โตคือบ่ใส่ส่งขายาวแน่
พอบ่มี
บ่มี เอออันนี้เอาจะจะลองอ่าเลือกเบิ่งดูสองคนเนี่ย
เรื่อง
เลือกเบิ่ง มีตัวใดพอดีตัวอยู่บ่
เรือ พอดีบ่นะ
เบิ่งก่อนคันมันบ่พอดีก็เอาให้คนอื่น
เลือกยังเลือก เลือกรักไหน
เอา
นี่เสียนะ สองสอง
นี่ก็แซ่บเนาะ
ตัวนี้ของผู้ ของผู้หญิงเนาะ
นี่ของผู้หญิงนะ
เจ้ามีน้องบ่มีเอื้อยบ่
บอก
บ่มี อืม อยากซื้อซอยเราอยู่เฮาบ่มีเงินสดตอนนี้พี่น้องเอ้ย
อีบอบอบอพรี
ยากยากแบบนี้เลย ฮะ
บอพรี
บ่พอดี
โดย
แสดงว่าสิโตบ่ได้ได้เครื่องตัวนี้เนาะ อืม เฮ็ดได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอยากซื้อหนูซอยเราเนี่ย อยู่อยู่แถวนี้มีมีบ่อนนั้นอันนั้นบ่ มีบ่อนเอาเงินบ่ ฮู้บ่อนเอาเงินบ่แถวนี้
ไม่นี่อยู่หันออก
หันใด
นี่หันนี่นั่นนี่
อ๋อหันตัวลุ่มน่ะบ่
อืม
อืม หันตัวนี้บ่ เพราะว่าต้องได้ใช้ซื้อเงินสด เอาวะบัดนี้สิบเอ็ดโตแล้ว
อืม
นับไปนับมาขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งนับเบิ่งก่อน สองสี่ หก แปดเก้าสิบ สอง เบิดนี่ตัวสิขายให้อ้ายแสนห้าบ่
โดย
อืม ห้านตัวใดตัวมีบ่อนโอนเงินห้านตัวนี้บ่ เดี๋ยวสิซื้อซอยน้องก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละหนูนี่ ป้าโทมีแต่หนูกับหนูเลยนี่พี่น้อง เครื่องนี้บ่พอดีบ่บักหล่าบ่บ่พอดีเจ้าบ่เครื่องนี้
บอ
อ๋อบ่พอดี เอาเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ จับเบิ่งดีๆบักหล่านุ่งได้ก็เอาเอาไว้นุ่ง
ไปยังก็
ส่งผู้ชายได้น่ะส่งยีนได้หั่น
พอดีค่ะ
ฮะ
พอดี
พอดีบ่ เออเอาจั่งซี้ แม่ แม่กับพ่อตัวอยู่เฮือนบ่
โดย
อันนี้นะเอาเอาไปให้อันให้แม่ตัวก็ได้นี่ส่งตัวเหลืองๆนี่ ตัวสิเอาบ่
อ้าว
ฮะ
อ้าว
เอาขอบใจมึงดูขอบใจมึงดูขอบใจนะขอบใจ
ใจ
เอออะเอาไปไปแบ่งให้อันนั้นเด้อให้แม่โต และอ้ายอ้ายต้องไปโอนเงินอยู่นี่บ่หำ บ่ อ้ายต้องไปโอนเงินอยู่ห้านตัวนี้บ่
โดย
ตัวนี้ใกล้ๆนี่บ่
โดย
เออ
แล้วทานทานเวียดนะ
ไป ห้านเวียดใช่วะ
นี่อยู่พุ่น
อยู่พุ่น
อืม
อืม เอออยู่เลยโค้งนี่บ่ เออ ไปตัวไปเอาเงินน้ำอ้ายไป หมอหนึ่งเผาอยู่นี่เด้ออย่าให้หนูเสียเด้อ
ไม่ ไม่เกี่ยวไม่แล้ว
พอดีเลยไปนะ
เอาตัวสิให้ไผไปสองคนตัวน่ะ
ไม่ดี
ไปคนเดียวนะเคยเคยอายนะ
เอาก็ไปผู้เดียว ขี่รถไป
จะไปคนเดียว จะไปหรอก
จะไปโลด
เออคอยทายอยู่นี่
เอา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 ดีๆบักหล่าตัวตัวสิขายให้อ้ายเท่าใดนี่
เป็นฮะ
ขายของโอ้ยพี่น้องเอ้ยพบใต้พบเหนืออยู่ผู้เบาเฮิมนี่เนาะโอ้ยบักหล่าเอ้ยตายละโตนี่
อายสิเอาเท่าใดอาย
เศร้าพัน
สิซื้อเท่าใด
เศร้าพัน
สองพันขายหมด
หยอกน้อง ขายพ่อเศร้าพัน
มันชื่อๆละ
ไปเพิ่นที่ซื้อก็ขายเพิ่นก้อนบักละขายเพิ่นก้อนก็ได้ถือว่าอ้ายเพิ่นซื้อไปแล้วตอนนั้นซองโต นั่นบัดนี้โตสิขายอ้ายเท่าใดขายหมดนี่
แสนสามสิบ
แสนสามสิบ บางหันโตสิขายอ้ายแสนห้า บัดนี้อ้ายเราซื้อไปแล้วห้าสิบพัน ตัวที่ขายเท่าไหร่แสนสามสิบ มันก็เป็นแสนแปดสิบตัวห่ำ ไล่ถืออยู่บ่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนบ่ได้อันนั้นดอกตัวน้อยบ่อยากแสบเนาะ เออพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซื้อซอยน้องเนี่ยตัวขี่รถน้ำหลังไปเอาเงินอยู่พุ่นเด้อ คันสมมุติอ้ายเอาหนูอ้ายเอาหนูตัวเมื่อเบิดแล้วก็ตัวก็บ่ได้เงินไปขี่รถไปนำนำไปเอาเงินนำอ้ายอยู่อั่นหั่นน่ะครับ อยู่ห้านเวียดบ่ ห้านเวียดบ่อนบ่อนบ่อนนั่นจอดยางรถน่ะบ่
อืม
เออ
นี่บนนี้ก็มีหันเดียว
อ่าตัวขี่รถนำนำนำหน้าอ้ายไปก่อน นี่พี่น้องเอ้ยได้หนูซื้อหนูซอยน้องเพิ่น โอ้ตอนช่วงเช้าๆ Billy ก็บ่ได้กินดอกวะคันสิเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้กินดอกแต่ว่าซื้อไป อ่าน่าจะซื้อไปฝากเขาเจ้าติดตัวนี้ บ่ฮู้คือกันว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยากซื้อซอยน้องเพิ่นสองคนซื่อๆ ตอนนี้ก็คือ อ่า Billy ได้ซื้อซอยน้องเบิดเนาะ ซื้อซอยเบิดเลยแล้วก็พอดีสิไปกดเงินให้เพิ่นอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย มันบ่มีบ่อนกดเงินแถวนี้พี่น้อง มีแต่ไปเอาอยู่หันเวียดหันหยังนี่แหละ ดุเด้อเด็กน้อยสองคนนี่พี่น้องเอ้ย จะต้องมาเอาเงินอยู่นี่ได้พี่น้องนี่ มาเอาเงินอยู่นี่ อ่าน่าจะโอนเข้าหันเนี่ย โอนแล้วก็เอาเงินให้น้อง เพอโทรศัพท์ Billy มีเครื่องเดียว เอาพี่น้องเอ้ย ใช่แหละหมอได้เจ้าของนัว โอ้หมานเนาะตัวเอาเอา ขอบใจเด้อ <laughs> ซื้อหนูไปกินพี่น้องเอ้ยเนาะก็ Billy ซื้อมากอะ ข่อยบ่กินหนูนะพี่ว่า <laughs> ข่อยบ่กินหนูแต่ว่าข่อยอยากซื้อซอยเขาเจ้าซื้อ ซื้อซอยเขาเจ้าก็บ่ฮู้สิเอาไปเฮ็ดจั่งใดกิน สิเอาไปให้ผู้ที่เขาเจ้ากินอยู่บ้านนั่นแหละ หนูหนูหนูนี่ข่อยกินแล้วข่อยวินหัวพี่น้องเอ้ยแล้วก็เลยว่าเลือกที่ว่าจะบ่ได้กิน เพราะแต่กี้เคยกินอยู่กินแล้วมันปวดหัววินหัวปวดฮาก แต่ว่าอยากซื้อซอยน้องเพิ่นเห็นน้องเพิ่นขยันเนี่ยสองคนลบๆลี้ๆอยู่แคมทางนะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอลาตัวไปก่อนเด้อติดตามเบิ่ง อี พี ต่อไปพี่น้องเรื่องเคสแม่น้องลอยก็ยังสินำมาหาเราอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดก็ฝากติดตามให้เด้อพี่น้อง